ของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศอะค่ะก็ขอเกริ่นในเรื่องของเริ่มจากตัวยุทธศาสตร์ก่อนนะคะ 1.2 นะคะคือว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยเราอะค่ะมุ่งไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลนะคะดังนั้นเนี่ยพอมีนโยบายวิสัยทัศน์ไปทางด้านมหาวิทยาลัยดิจิทัลเนี่ยเราจึงมองว่า พันธกิจของสำนักวิทยาบริการนะคะมีความสอดคล้องก็คือว่าเรามีการเน้นที่จะพัฒนาปรับปรุงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้ทันสมัยนะคะแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ให้บริการทรัพยากรนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการสอนการวิจัยนะคะการบริการวิชาการรวมถึงพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญค่ะเพราะว่าสำนักไอทีเนี่ยมี2ส่วนนะคะมีทั้งส่วนที่เป็นห้องสมุดแล้วก็มีส่วนที่เป็นด้านของศูนย์ไอทีค่ะดังนั้นเนี่ย เราก็เลยดูเรื่องของวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องอะค่ะว่าเราจะทำภารกิจเนี้ยค่ะก็คือเน้นพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยค่ะพอเรามองถึงความปลอดภัยอะค่ะจึงนำมาสู่ความเสี่ยงที่เราร่วมกันคิดกับคณะกรรมการความเสี่ยงของสำนักอะค่ะว่า โอเคว่าในสำนักวิทยาบริการเราเนี่ยค่ะดูทั้งในตัวสำนักแล้วก็ทั้งระบบของมหาวิทยาลัยด้วยดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะมีข้อมูลที่เป็น Big Data ค่อนข้างใหญ่ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของบุคลากรข้อมูลของนักศึกษาเองนะคะรวมถึง ข้อมูลที่เป็นหลังบ้านเชิงการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องระบบ ERP การเบิกจ่ายการเงินการคลังรวมถึงเรื่องของ e-office เป็นเอกสารราชการต่างๆนะคะระบบ SOS และระบบอื่นๆอีกมากมายที่เป็นข้อมูลที่มีความสำคัญดังนั้นเนี่ยเราจึงมาดูมองเห็นว่าความเสี่ยงที่เราจะระบุอะค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของภัยคุกคามทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะแล้วก็ประเภทความเสี่ยงก็เป็นด้านเทคโนโลยีนะคะส่วนคำอธิบายเนี่ย เราก็เลยร่วมกันหารือค่ะว่า ดังนั้นเราจะต้องกำหนดคำอธิบายความเสี่ยงไงให้มันชัดแล้วเราวัดได้สำคัญคือเราต้องวัดได้แล้วก็ตรวจสอบได้ก็คือเราก็เลยมองว่าตรงนี้ถ้าดูเรื่องของภัยคุกคามเนี่ยก็คงจะต้องอธิบายความเสี่ยงคือเรื่องของการโจมตีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศจากภายนอกอะค่ะซึ่งเรามองไปถึงว่ามันจะส่งผลให้การทำงานหยุดชะงักค่ะอันนี้เป็น keyword ของเราคือหยุดชะงักแล้วพอเราปัจจัยความเสี่ยงเราก็เลยมาดูว่าปัจจัยที่จะเกิดความเสี่ยงเนี่ยคืออะไรเราก็ร่วมกันวิเคราะห์กับนักเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะว่ามันก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยการถูกโจมตีจากระบบสารสนเทศจากภายนอกซึ่งตรงนี้ค่ะเรามีการ ทำเป็นเลเวลอะค่ะว่าเวลาถ้าเขาโจมตีเข้ามาแล้วเนี่ย ในความเสี่ยงแต่ละระดับเนี่ยมันมีระดับใดบ้างเช่นหยุดชะงักภายใน1ชั่วโมงภายใน 1-2 ชั่วโมงภายใน5ชั่วโมงหรือว่า1วันอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีระดับเลเวลของความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะว่ามันจะหยุดชะงักยังไงได้บ้างนะคะทีนี้พอมาถึง 2.5 ค่ะผลกระทบของความเสี่ยงก็คือ ชัดเจนค่ะว่าเรื่องของระบบการให้บริการที่หยุดชะงักนะคะแล้วก็ถัดมาค่ะในเรื่องของข้อมูลที่แสดงถึงความเสี่ยงก็คือเรื่องของการโจมตีตรงนี้ค่ะข้อมูลนี้เราก็ทางสำนักอะค่ะก็ทางศูนย์ IT จะมีระบบหลังบ้านที่จะดูได้ว่ามี ใครเข้ามาโจมตีบ้างนะคะจากในประเทศนอกประเทศต่างประเทศหรือว่าความถี่ที่เข้ามาโจมตีเนี่ยมีความถี่กี่ครั้งเรามีข้อมูลตรงนี้เก็บไว้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ขออนุญาตถัดไป 2.8 ค่ะเรื่องของ ตรงการประเมินนะคะเดี๋ยวการประเมินเนี่ยค่ะด้วยความวันนี้ขอมาเป็นลูกคู่นะคะเดี๋ยวจะมีผู้ปฏิบัติร่วมแชร์นำเสนอด้วยเดี๋ยวขอเชิญคุณชนะการอธิบายเรื่องของเกณฑ์การประเมินด้วยค่ะค่ะเชิญค่ะ
เรียนท่านวิทยากรผู้บริหารและบุคลากรทุกท่านค่ะ ในส่วนของเกณฑ์การประเมินนะคะ เกณฑ์ตรงนี้ก็คือเราเลือกที่จะเป็นเกณฑ์ทั่วไปนะคะ แล้วก็ผลกระทบเนี่ยก็จะกระทบต่อระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ซึ่งวิธีการที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็มีการตรวจสอบอุปกรณ์และเครื่องมือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ใช้งานนะคะ แล้วก็มีการรับการตรวจตามมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ISO IEC 27001 2022 ค่ะ เป็นประจำทุกปีนะคะ ในส่วนของการประเมินและการจัดลำดับความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงหลังการควบคุมเราเลือกอยู่ที่โอกาส 3 นะคะ แล้วก็ผลกระทบ 3 ค่ะ ในส่วนของความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะคะ โอกาสก็อยู่ที่ 3 ผลกระทบที่อยู่ที่ 3 ก็อยู่ที่ 3 นะคะ แล้วก็แนวทางการตอบสนองความเสี่ยงของเราก็คือการลดความเสี่ยงนะคะ มาตรการและกิจกรรมนะคะที่เราใช้นะคะก็คือ 1. การตรวจสอบปรับปรุงและปรับเปลี่ยนแก้ไขอุปกรณ์และเครื่องมือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ใช้ งานนะคะชำรุดเสื่อมสภาพเก่าไม่ทันสมัยนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบปรับปรุงค่ะ 2. มีการควบคุมตามมาตรฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ISO IEC 27001 2022 ค่ะ ตัวชี้วัดความเสี่ยงของเราก็คือร้อยละของระบบงานที่ให้บริการหยุดชะงักเทียบกับการถูกโจมตีระบบสารสนเทศทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะของสำนักวิทยาก็นำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
ครับสำนักวิทยบริการและก็ IT นะฮะก็ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง IT Security ก่อนเนาะซึ่งมี 3 มิติด้วยกัน นะครับC I A C คือ confidentiality นะครับตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีข้อมูลเป็นรั่วไหลด้วยหรือเปล่า เช่นข้อมูลรั่วไหลไปที่ call center กระทรวงการบอกว่าเป็นมาจากกระทรวงการคลังแล้วมาให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับหรือคนเกษียณอายุหรือใกล้เกษียณอายุเราไป ลงทะเบียนเพื่อเก็บตังค์แล้วก็ถูกหลอกไปพวกนี้คือประเด็นที่เป็นความท้าทายใหม่ ผมคิดว่าสิ่งที่ทาง IT ทำอยู่ตอนนี้เป็นงานซึ่งมันก็เป็นงานเป็นตามมาตรฐานตัว ISO 27000 ไม่มีอะไรใหม่ มันก็เป็นเรื่องของการ control ไม่ใช่เรื่องของความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงเราต้องมองไปเรื่องอนาคตที่มันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงเดิมเนี่ยเราเอาอยู่แน่นอนครับด้วยมาตรฐานที่ทำอยู่ตอนนี้3x3 มันก็จะเป็น 3x3 อยู่แต่ตอนนี้อาจจะขึ้นมาเป็น 4x4 ก็ได้ถ้ามันมีแฮกเกอร์เก่งๆเข้ามาแฮกข้อมูลเราเราจะรู้ได้อย่างไรสิ่งที่เราเคยทำอยู่ตอนนี้อาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นการประเมินความเสี่ยงต้องไปประเมินเรื่องของอนาคตเป็นประเมินเรื่องของตัวการเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะฉะนั้นตัวปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัย แค่ว่าการถูกโจมตีมันต้องบอกว่าโอเคหนึ่งมีเรื่องของPDPA เข้ามาเกี่ยวข้องปัจจัยเสี่ยง ทำให้คนก็อยากจะแฮกปุ๊บก็ได้ตังค์ขู่ก็ได้ตังค์เพราะว่าผิดกฎหมายไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องถูกฟ้องถูกร้องถูก ผิดกฎหมายตาม PDPA อันนี้ก็คือเรื่องกฎหมายใหม่ที่เข้ามาเป็นปัจจัยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของแฮกเกอร์ที่มันเก่งๆขึ้นมีการหลอกลวงกันมากขึ้นจากการหาผลประโยชน์จากพวก call center อะไรพวกนี้คือวิธีการมองปัจจัยเสี่ยงต้องมองปัจจัยอย่างเงี้ยครับแล้วเราดูว่าเราจะบริหารจัดการยังไงเราจะเตือนคนของเรายังไงเราต้องเช็คระบบของเรายังไงว่าระบบของเราข้อมูล HR ของเราเนี่ยที่อยู่ในฐาน IT ของเราเนี่ยไม่ถูกโจรกรรมอันนี้คือ confidentiality อันที่หนึ่งนะมันต้องมองให้ครบถ้วนทั้ง3ตัวอันที่2คือ I integrity ข้อมูลมันถูกต้องไหมหรือมัน fake ข้อมูลมัน ไม่มันถูกแก้ไขโดยคนเช่นเกรดโดย นักศึกษาไปแก้เกรดหรือไปเปลี่ยน password อะไรต่างๆ แฮกเกอร์มาเปลี่ยนพวกนี้นะครับมันก็คือเรื่องที่2 integrity เรามั่นใจได้เพียงพอไหมอันที่3คือ availability ก็คือการหยุดชะงัก นะครับการหยุดชะงักของระบบเราทำให้กระทบต่อการเรียนการสอนกระทบต่อการรักษาพยาบาลในคณะพยาบาลหรือว่าคณะแพทย์ก็แล้วแต่ที่มันกระทบต่อชีวิตตาม SLA เพราะ SLA แต่ละเรื่องมันไม่เท่ากันบางเรื่องเนี่ย SLA ต้องเร็วมากพอมันล่มปุ๊บต้องรีบฟื้นคืนกลับมาภายในเวลาไม่เป็นนาทีเพราะว่ากระทบต่อชีวิตบางเรื่องที่เป็นหลังบ้านเป็นเรื่องออฟฟิศกระทบครึ่งวันก็ไม่เป็นไร SLA ตัวนี้ก็ครึ่งวันก็ไม่เป็นไรมันก็ตาม SLA อยู่แล้วนะครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องไปประเมินความเสี่ยงเรื่องที่3นะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงของ IT กับ ในฐานะของ IT จริงๆแต่ว่าผมคิดว่ามากกว่า IT จริงๆแล้วมันต้องกระทบต่อ ตัวสำนักวิทยาบริการของเราหรือกระทบต่อภารกิจของมหาลัยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบัณฑิตของเรา ตรงนั้นแหละครับก็คือสิ่งที่เราอาจจะต้องไปดูว่า มันมีมิติอื่นอีกไหมที่มันเป็นเรื่องของผลกระทบ คือเวลามองความเสี่ยงเนี่ยอันนี้เป็นความเสี่ยงของไอทีกับของสำนักแต่ว่าเป็นความเสี่ยงมหาลัยไม่ใช่ตัวนี้นะครับอันนี้ก็ฝากพลอยไปดูด้วยแล้วกันนะความเสี่ยงของมหาลัยต้องเป็นผลกระทบจากเรื่องของไอทีเช่นการหยุดชะงักของ ระบบการเรียนการสอนคุณภาพการเรียนการสอนแย่ลงอันนี้คือความเสี่ยงมหาลัย ผลกระทบของไอทีกับสำนัก วิทยา เรียกว่าสำนักอะไรนะสำนักวิทยา บริการใช่ไหมครับเป็นจุฬาใช่ไหมสำนักวิทยาบริการไอทีเนี่ย นะครับก็ผลกระทบของเขาคือความเสี่ยงของมหาลัยแต่ตัวความเสี่ยงของเขาเองใน CIA เนี่ยคือความเสี่ยงของสำนักและ IT สำนักวิทยาบริการและ IT ก็คือ CIA คือความเสี่ยง3ตัวที่ต้องบริหารแต่ ความเสี่ยงของมหาลัยเนี่ยการหยุดชะงักของการให้บริการไม่ได้เกิดจาก IT อย่างเดียวเกิดจากน้ำท่วมภัยพิบัติได้อีกเยอะเพราะฉะนั้นมหาลัยต้องไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับคงไม่ใช่เอาเรื่องนี้ไปขึ้นเป็นความเสี่ยงมหาลัยเลยไม่ใช่ความเสี่ยงนี่คือความเสี่ยงของส่วนงานคือความเสี่ยงด้าน C I และ A แต่ความเสี่ยงของมหาลัยเป็นเรื่องของการหยุดชะงักของระบบความเสี่ยงของมหาลัยคือมีการละเมิดพรบ PDPA จากข้อมูลรั่วไหลอะไรพวกนี้นะครับมันจะแรงกว่าความเสี่ยงของ IT ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังเชื่อมต่อให้เห็นว่าเวลามหาลัยดึงความเสี่ยงมาเนี่ยไม่ได้ดึงมาทั้งไม่ได้เอาความเสี่ยงของส่วนงานขึ้นมาเลย คงต้องดูผลกระทบของส่วนงานขึ้นมาถึงเป็นความเสี่ยงของมหาวิทยาลัยนะครับเราไม่สามารถเอาความเสี่ยงของส่วนงานเนี่ยมารายงานต่อกรรมการความเสี่ยงแล้วบอกว่าความเสี่ยงของมหาลัยไม่ใช่ครับความเสี่ยงมหาลัยต้องกระทบต่อมหาลัย กระทบต่อตัวผลกระทบเช่นการหยุดชะงักคุณภาพของบัณฑิตลดลงนะครับสถานการณ์เงินของมหาลัยแย่ลงอันนี้คือความเสี่ยงของมหาลัยเราคงไม่ได้เอาความเสี่ยงของคณะหนึ่งมาใส่แล้วเป็นความเสี่ยงของเสถียรภาพการเงินนะครับอันนี้คือสิ่งที่วันนี้เราเรียนรู้จากส่วนงานก่อนของมหาลัยเนี่ยก็ต้องมี top down และ bottom up แน่นอนในนี้มันสามารถ bottom up ขึ้นไปได้แต่การ bottom up ขึ้นไปคงไม่ใช่ดึงตัวความเสี่ยงของส่วนงานขึ้นมาเป็นความเสี่ยงมหาลัยเลยแต่ต้องดูผลกระทบของส่วนงานจุดชะงักของระบบทำให้การเรียนการสอนคุณภาพแย่ลงวิจัยของเราหยุดชะงักลงอันนี้เสี่ยงสำคัญแต่ไม่ได้เกิดจากไอทีอย่างเดียวเกิดจากกายภาพก็ได้ใช่ไหมครับเกิดจากตึกไฟไหม้แล้วไม่มีที่สอนที่เรียนก็ได้เกิดจากภัยพิบัติโอ้ยเกิดจากเยอะแยะเลยที่มหาลัยต้องไปวิเคราะห์นะครับอันนี้ก็ประมาณนั้นครับที่ผมขออนุญาตขอถือโอกาสเชื่อมโยงว่าความเสี่ยงส่วนงานดูแลนะครับและคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงกับควบคุมภายในที่มหาลัยดูแลกันเองนี่ก็มากำกับของคณะกระทรวงงานเองส่วนของกรรมการชุดกำกับของมหาลัยนี่ก็จะกำกับเฉพาะความเสี่ยงที่กระทบต่อมหาลัยจริงๆซึ่งอาจจะมีอยู่6 7 8 ตัวไม่เกินแค่นั้นประมาณนั้นครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต่อไป